กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะซึ่งวันนี้นะคะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเป็นช่วงสงกรานต์เลยพอดีเลยนะคะกับดิฉันนะคะคนเดิมค่ะสาวิตรีอุดมพันธ์นะคะพร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าของโครงการต่างๆภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะพร้อมสาระดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะทุกท่านในวันนี้นะคะซึ่งนะคะท่านสามารถติดตามข่าวสารนะคะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้ทาง Facebook Fanpage ของหน่วยงานนะคะหรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะเราก็อยากให้คุณผู้ฟังนะคะทุกท่านนะคะเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมนะคะในการเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ส่งเสริมในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะคะท่านทรงพลวิชัยขัดคะมาพูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนงานทุนชุมชนสู่ธรรมาภิบาลนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่านทรงพล
สวัสดีครับคุณสาวิตรีครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการพช.พบประชาชนอยู่ทางสถานีวิทยุปากเกร็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ณ วันนี้ครับ
ค่ะค่ะท่านคะมาในวันนี้นะคะอยากให้ท่านนะคะเล่าถึงที่มาวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานทุนชุมชนสู่ธรรมาภิบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะซึ่ง ได้ทราบว่าภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนชุมชนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะทางเรากรมการพัฒนาชุมชนเนี้ยมีการขับเคลื่อนงานอย่างไรบ้างคะ
ครับคุณสาวิตรีฮะ ผู้ฟังก็คงจะได้ติดตามรายการพช.พบประชาชนนะครับก็จะทราบว่าวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเรามุ่งหวังที่จะให้เศรษฐกิจฐานรากมีความมั่นคงนะครับและก็ชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ได้ทำงานเนี่ยมาจนถึงระยะเวลานี้ก็เกือบจะ หกสิบ ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานทุนชุมชนเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เป็นงานใหม่นะครับเพราะว่าเรามีภารกิจที่สำคัญนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้
อ๋อค่ะท่าน
สามารถที่จะมีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้หนังวิสัยทัศน์ของกรมนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าถ้าพูดถึงกองทุนชุมชนใน ภารกิจที่กรมการพัฒนาชุมชนเรารับผิดชอบเนี่ยนะครับเรามีทั้งเงินที่เป็นกองทุนที่รัฐบาลส่งเงินลงไปยังพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือว่าเป็นเงินที่ชาวบ้านรวมตัวกันจัดตั้งกันขึ้นมานะครับเอาผมเริ่มต้นที่กองทุนที่ชาวบ้านเขารวมตัวกันจัดตั้งขึ้นมาก่อนนะฮะคุณสาวิตรีครับ
อืม ค่ะ ค่ะท่าน ค่ะ
กองทุนแรกเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเราเริ่มก่อตั้งครั้งแรกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดสตูลเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนมาถึงปีนี้ก็นับเป็นปีที่ครบ
สูงค่ะ
สี่สิบเจ็ด ปีของกลุ่มออมทรัพย์
สี่สิบเจ็ดปีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตค่ะ
ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทีเดียวนะครับแล้วก็กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยจากข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นการที่เราไปสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับรวมตัวกันจัดตั้งขึ้นมานะครับโดยมุ่งหวังที่จะให้เขาเก็บเงินนะฮะออมเงินนะในภาระเอ่อใน
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เขาคาดหวังว่าเขาจะจัดการในการออมเงินของตนเองได้โดยไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับเราเรียกว่าเงินก้อนนั้นเรียกว่าเงินสัจจะ
ค่ะ เงินสัจจะ
นะ พี่น้องประชาชนแต่ละคนก็จะ
ค่ะ
ให้สัจจะกับตัวเองว่าจะออมเงินได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะฮะเราใช่ครับเนื่องจากว่าในสมัยก่อนเนี่ยการเข้าไปฝากเงินธนาคารในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารเนี่ยนะครับก็คงจะลำบากแล้วมีเงินน้อยๆเนี่ยก็คงจะอายนะครับมีเงินสิบบาทยี่สิบบาทจะเข้าไปฝากธนาคารในตัวอำเภอนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นกรมการ
ค่ะต่อเดือน ค่ะ แล้วยิ่งธนาคารก็ไม่รับด้วยใช่ไหมคะท่านยี่สิบบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ มันมันดูน้อยนะฮะพี่น้องประชาชนก็คงจะไม่ค่อย
<laughs> ค่ะ
ถนัดไม่สะดวกเท่าไหร่ที่จะไปฝากเงินที่นั่นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนซึ่งมีเรามีพัฒนากรนะฮะก็ไปส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะถ้าเราจะเริ่มต้น นะครับจากเงินเล็กๆน้อยๆที่แต่ละครอบครัวมีเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถทำได้เลยเราเราจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์กันขึ้นมาในพื้นที่ของหมู่บ้านได้ไหมนะครับจำนวนครัวเรือนก็แล้วแต่หมู่บ้านบ้านเล็กบ้านใหญ่แต่ถ้าเงินเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนเนี่ยรวมตัวกันขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ต่อเดือนนะครับที่พี่น้องประชาชนฝากสัจจะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดเป็นหลักหลักพันหลักหมื่นทีเดียวนะครับจาก
อ๋อ
สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยครับตอนนี้เรามีกลุ่มออมทรัพย์ที่อยู่ในความดูแลของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเกือบ
ค่ะ
สองหมื่น กลุ่มครับ
โอ
สมาชิก้ ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ทั่วประเทศเนี่ยราวๆสามล้านคน
ค่ะ
นะครับและเงินสัจจะที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยเชื่อไหมครับว่าผ่านไป
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย
ค่ะ
สามล้านกว่าคนเนี่ยนะครับ สองหมื่น กลุ่มเนี่ยมีเงินสัจจะสะสมราวๆ สามหมื่น ล้านบาท
ว้าว
ไม่น่าเชื่อนะฮะเงินเล็กเงินน้อยเหล่านี้ทำให้พี่น้องประชาชนแล้วก็เงินที่เขาออมเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ส่งเสริมว่าเอ๊ะถ้าพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนอ่าเช่นจำเป็นจะต้องไปเรื่องของการอุปโภคบริโภคการรักษาพยาบาลนะฮะหรือลงทุนในการประกอบอาชีพหรือลูกหลานตัวเองเนี่ยจะเรียนหนังสือถามว่าจะไปกู้เงินที่ไหนครับ
ไม่ไม่ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อืม
ไปกู้เงินที่อื่นเนี่ยก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
ไปธนาคารเนี่ยถ้าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยจบเลยจะไปกู้เงินที่ไหนแต่ว่าเมื่อมีกลุ่มออมทรัพย์ที่หมู่บ้านของตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเงินของพี่น้องประชาชนที่รวมตัวกันเป็นตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาก็คือเงินสัจจะของพี่น้องเพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่เดือดร้อนนะฮะก็คงไม่ยืมเงิน
ค่ะ
อ่าแต่สมาชิกคนไหนที่เดือดร้อนก็คือเหมือนก็มายืมเงินจากก้อนนี้
เหมือนเป็นการตั้งกลุ่มออมทรัพย์แล้วให้เขารู้ในเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องของการส่งสัจจะแต่ละเดือนนะคะแล้วก็เงินก้อนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือกับสมาชิกได้ในยามที่คับขันหรือภาอะไรต่างๆ
ใช่ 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 ใช่
อืม
แล้วฮะจะไปทำทุนประกอบอาชีพอาชีพได้หมดก็มาสามารถมามากู้ยืมเพราะว่ากลุ่มออมทรัพย์เนี่ยนะครับเราก็จะมีบริหารจัดการโดยคณะกรรมการกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะโดยที่ชาวบ้านเขาก็เลือกตั้งกันขึ้นมาแล้วก็มีกฎกติกามารยาทนะครับแล้วก็ทางกรมเองเนี่ยเราก็มีพัฒนากรคอยเข้าไปดูแลสนับสนุนนะครับให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยมีการบริหารจัดการที่โปร่งใสอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะว่าเราจะทำยังไงให้กองทุนมีธรรมาภิบาลเพราะฉะนั้นเมื่อกลุ่มออมทรัพย์ดำเนินกิจการเหล่านี้ไปเนี่ยนะครับพัฒนากรของเราก็จะลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปดูนะไปส่งเสริมเขาทำบัญชีนะครับพอมีการประชุมเราลงไปดูนะครับมีการกู้ยืมเงินก็มีคณะกรรมการที่เป็นชาวบ้านแล้วเราก็ไปช่วยเขาดูหน่อยว่าบัญชีเขาทำถูกไหมสมุดคุมเงินกู้ถูกต้องไหมคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในปี
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะท่าน ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็กำหนดให้ทุกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยมีการตรวจสุขภาพทางการเงิน
อ๋อ
นะฮะเรามีแบบวัดที่เรียกว่าแบบวัดประเมินศักยภาพตามหลักธรรมาภิบาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปดูเรื่องการบริหารจัดการไปดูเรื่องระเบียบกลุ่มไปดูเรื่องความบัญชีของเขางบดุลของเขาถูกต้องไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้กลุ่มออมทรัพย์เนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนที่เราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็เติมงบประมาณลงไปนะครับ
ค่ะ
ลงไปในยังกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยนะครับ ปีนี้เรามีเป้าหมายทั้งหมด สามพัน กลุ่มนะฮะสำหรับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่จะยกระดับให้มีธรรมาภิบาล
ค่ะ
แล้วก็เรายังเน้นไปในเรื่องของการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนฮะคือ สามพัน กลุ่มเนี่ยก็เท่ากับว่า สามพัน หมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับ ก็อาจจะมีพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยยังเข้าไม่ถึงแหล่งทุน
ค่ะ
เราก็จะไปแนะนำพี่น้องประชาชนเนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอย่างน้อยๆยี่สิบห้า หมู่บ้านเอ้ยยี่สิบห้า
ค่ะ
คนต่อ หนึ่ง หมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ใน สามพัน หมู่บ้านเนี่ยนะครับ เราก็จะลงไปดูว่ามีพี่น้องประชาชนคนไหนที่เขายังไม่ได้เป็นสมาชิกของเงินจากกองทุนการเงินในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่ามีแหล่งเงินกู้ที่ไหนนะครับ ที่ดอกเบี้ยถูก เพราะฉะนั้นเราก็จะไปส่งเสริมให้เขาได้รู้จักนะครับ แหล่งเงินทุนทั้งหมด แล้วทำให้เขาเห็นเปรียบเทียบ แล้วก็สนับสนุนช่วยเจรจา ถ้าเขามีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินนะครับ เพื่อไปประกอบอาชีพนะครับ หรือไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆของครอบครัวเนี่ย เพื่อ
ค่ะ
ทำให้เขามีสถานะที่ดีขึ้นทางเศรษฐกิจเนี่ย เราก็จะไปสนับสนุนให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอนะคุณสาวิตรี
ค่ะ
ใน ยี่สิบห้า คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ย เราก็มีงบประมาณลงไปสนับสนุนนะครับ ปีนี้เนี่ยเราสนใจนะฮะ แล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตั้งกองทุนต้นไม้นะฮะ เราจะมีงบประมาณให้
ยังไงคะท่านกองทุนต้นไม้
เออ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรามีกฎหมายที่ถ้าประชาชนมีต้นไม้ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาต้นไม้เหล่านี้ฮะมาเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้ได้
ค่ะ
มีถึงห้าสิบแปด
ค่ะ
ชนิดนะฮะต้นไม้ เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบห้า ครัวเรือน
ค่ะ
ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราใน สามพัน หมู่บ้านนี้นะครับ เราก็จะสนับสนุนให้เขาตั้งกองทุนต้นไม้ขึ้นมา แล้วก็เรามีต้นต้นพันธุ์ต้นไม้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยๆครัวเรือนละสิบต้นเนี่ยเขาก็ไปปลูกในพื้นที่ของเขา แล้วถ้ามันเจริญเติบโตเนี่ยเราสามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็ใช้เนี่ยเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้ได้
ค่ะ อ๋อ
อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นภารกิจที่เราจะขับเคลื่อนสำหรับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประมาณสักเดือนสิงหาเนี่ยเราก็จะลงไปดูในพื้นที่นะครับว่า สามพัน กลุ่มเนี้ยมีกลุ่มไหนที่มีการบริหารจัดการที่มีธรรมาภิบาล เราก็จะยกย่องเขานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีงบประมาณ
เป็นชุมชนต้นแบบ
ใช่เป็นกลุ่มออมทรัพย์ต้นแบบนะครับ แล้วก็เราก็จะมีงบประมาณสนับสนุนให้เขาอีกกลุ่มละ
ค่ะ
สองหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
จังหวัดละหนึ่งกลุ่ม
ค่ะ ต่อยอดไปอีกใช่ไหมคะท่าน
ใช่เพื่อที่เขาจะได้เอาไปพัฒนากลุ่มของเขานะครับให้มีความเข้มแข็งครับอันนี้ก็เป็นกองทุนที่เป็นเงินของชาวบ้านที่ผมเล่าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งกองทุนนะคุณสาวิตรีครับ
ค่ะยังไงคะท่าน
ที่เรียกว่าเงินกองทุนที่รัฐบาลสนับสนุนลงไป
ค่ะค่ะ
นะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ
ค่ะ
มาถึงปีนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มแล้วครับ ตอนนั้นเนี่ยเรามีการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือข้อมูลจวทนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาถามเรื่องรายได้ฮะ
ค่ะ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครมีรายได้ หนึ่ง หมื่นห้าพัน บาท ไม่ถึงนะ
ค่ะไม่ถึงอ๋อไม่ถึงค่ะ
อ่าไม่ถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีรายได้น้อยนะครับไม่พอกินละนะครับลำบากละจะใช้ชีวิตลำบากนะครับขาดความจำเป็นพื้นฐานเนี่ยมันมันก็จะมีว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ตัวเลขของจปฐหรือตัวเลขด้านรายได้เนี่ยปีนี้เนี่ยถูกอัพไปเป็น สามหมื่นแปดพัน แล้วนะฮะแต่ว่าย้อนไปเมื่อที่ผมบอกไปก็คือยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปีเนี่ยเราถือว่าเป็นคนที่มีรายได้น้อยเพราะฉะนั้นหมู่บ้านไหนที่มีพี่น้องประชาชนที่ตกเกณฑ์จปฐในเรื่องรายได้ข้อนี้เยอะนะครับรัฐบาลก็จะสนับสนุนงบประมาณลงไปจัดตั้งเป็นกองทุนที่เรียกว่ากองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนนะฮะพี่น้องประชาชนอ่าเคยได้ยินใช่ไหมฮะชื่อย่ออะไรครับ
ค่ะ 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 อ๋อดิฉันเคยได้ยินเคยได้ยินค่ะท่าน กขคจ
อ่าถูกต้องเยี่ยมนะฮะคุณสาวิตรีฮะเก่งมากโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยนะครับหรือกขคจเนี่ยรัฐบาลทุ่มเงินไปประมาณ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แปดพัน ล้านนะ
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะครับมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย กว่ากองทุน นะครับที่ลงไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น
ค่ะ
นะครับพอลงไปปุ๊บทำอะไรครับพัฒนากรก็ไปพูดคุยไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าเงินนี้รัฐบาลส่งลงตรงลงมายังพื้นที่มาอยู่ในบัญชีของหมู่บ้านเลย
ค่ะ
แล้วต้องมีคณะกรรมการบริหารชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านกขคจ
อืม
เลือกตั้งกันขึ้นมาครับมีประมาณเก้าคนนะครับไม่เกินสิบห้าคนเลือกมาแล้วเนี่ยเอามาบริหารครับแล้วก็ไปดูคนที่ตกเกณฑ์จปฐข้ออะไรได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับใครตกเกณฑ์นะครับลำบากมากที่สุดก็ขึ้นบัญชีฮะเรียงจากคนที่แย่ที่สุด
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะลงไป
ค่ะ
ขึ้นบัญชีไว้เสร็จแล้ว คณะกรรมการกขคจเนี่ยก็จะบอกว่าคนที่ขึ้นบัญชีไว้นี่แหละ ถ้าคุณต้องการที่จะได้เงินอ่านะครับไปลงทุนประกอบอาชีพ
ค่ะ
นะก็แล้วแต่คุณจะประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมด้านการพาณิชย์ด้านหัตถกรรมด้านบริการได้หมดคุณก็เสนอโครงการมา
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการบอกว่าก็จะพิจารณาว่าที่คุณขอมาเนี่ยคุณจะเอาเงินไปทำอะไร
อืม
เราก็จะดูความรอบคอบแล้วก็ว่าเขาเป็นไปได้ไหมนะจะไปทำนู่นทำนี่เป็นไปได้ไหมแล้วก็จะส่งใช้ภายในกี่ปีซึ่งระเบียบบอกว่าจะส่งใช้ได้ไม่เกินสามปี
ค่ะ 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 อืม
และอย่างที่บอกนะครับกขคจเนี่ยเป็นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแรกๆมาเนี่ยเราก็ไม่ให้มีการคิดดอกเบี้ยละฮะให้ยืมไปเลยครับใช้คืนเมื่อไหร่นะครับครบปุ๊บนะครับเงินก้อนนี้ก็จะได้ไปปล่อยให้คนที่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้รับในรอบแรกที่ขึ้นบัญชีไว้
อืม
ยืมต่อ
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าแม้เราจะบอกว่าเราไม่เป็นกองทุนที่ไม่ต้อง ไม่คิดดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่เชื่อไหมฮะขณะนี้ผ่านไปยี่สิบเจ็ดปีจาก แปดพัน ล้านเนี่ย
ค่ะ
มีเงินที่พี่น้องประชาชนยืมไปนะฮะแล้วก็เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น ได้ชุบชีวิตใหม่อ่ะ
ค่ะ
พอเวลาเขาเอามาคืนเนี่ยเขาไม่มาคืนเฉพาะเงินต้นนะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเงินบริจาค
เงินอ๋อเงินบริจาค
บริจาคเพื่อที่จะทำให้กองทุนบ้านตัวเองโตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จาก สองแสนแปดหมื่น บางหมู่บ้านนะฮะ
บางชุมชนเห็นว่ามีแบบห้าแสนใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นไปถึงห้าแสนเจ็ดแสน แปดแสนและเชื่อไหมครับพอนับทุกปีเนี่ยเราจะมีการให้กองทุนเนี่ยรายงานภาวะหนี้สินนะครับคุณสาวิตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเงินเกือบ เก้าพัน ล้านแล้ว
อืม
แต่ในขณะที่เราบอกว่ามันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็มีบางหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ที่มีปัญหาเหมือนกันนะฮะประมาณสัก
ค่ะ
สองถึงสามพัน หมู่บ้านอันนี้พัฒนากรก็ต้องลงไปติดตามไปสนับสนุนว่าเอ๊ะที่ยืมไปทำไมคุณติดขัดอะไรถึงยังไม่คืนไปเร่งรัดให้ให้คืนเงินตามกำหนดแล้วก็ในช่วงที่เราเจอกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาวะโควิดนะฮะคุณสาวิตรีฮะ
อืม ค่ะในส่วนของอ่าใช่กรมการพัฒนาชุมชนมีนโยบายอย่างไรบ้างคะในส่วนของทุนชุมชนนี้ไปช่วย
กรมเองใช่กรมก็มีนโยบาย ครับก็ อย่างที่บอกครับมันส่งผลกระทบไป
ค่ะ
ทั่วประเทศนะฮะพี่น้องประชาชนแม้ว่าต่างจังหวัดอาจจะติดโควิดน้อยกว่าคนในกรุงเทพหรือสมุทรสาครนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทั่วประเทศนี่ได้รับผลกระทบครับ
ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวตัวเองแต่ว่าลูกหลานมาอยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหต้องกลับไปบ้านนะเงินทองที่จะต้องใช้มันก็ฝืดเคืองเพราะฉะนั้นติด
ค่ะ ค่ะ
ยืมเงินกขคจอยู่เนี่ยนะครับไม่มีใช้คืนตามกำหนดระยะเวลาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเจอปัญหาโควิดปุ๊บเนี่ยนะครับ กรมการพัฒนาชุมชนก็มีนโยบายให้เขา ไปผ่อนผันฮะ
ค่ะ
อ่าเหมือนว่าไปไปแสดงว่าเอ๊ะเราเจอปัญหาแบบนี้ขอผ่อนผันถ้าครบกำหนดปุ๊บเนี่ยก็ขอยืดการชำระหนี้ออกไปนะอ่าเป็นหนึ่งปีหกเดือนอะไรก็แล้วแต่ในรอบแรกเนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนจากสี่สิบอ่ามีพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ครัวเรือนฮะยื่นขอผ่อนผันอ่ายืดออกไปก่อน
ค่ะ ยื่นขอผ่อนผันเพราะว่าเกิดได้รับการเอ่อผลกระทบจากภัยโควิดตัวเนี้ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เป็นเงินที่เขาขอยืดไปประมาณเกือบห้าร้อยล้านนะครับนี่ก็กองทุนนี้ก็ได้ช่วยพี่น้องประชาชนในภาวะโควิดรอบแรกนะแล้วก็เราก็นึกว่ามันจะหมดไปฮะก็มาเจอแล้วลอกสอง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ระลอกสองอีก
เราก็เลยบอกอ้าวถ้าเจอแล้วลอกสองเนี่ยยังมีพี่น้องประชาชนเจอปัญหาอีกไหมถ้าเจอก็ยื่นเรื่องขอผ่อนผันไปยังไปยังคณะกรรมการกองทุนกขคจนะก็มีฮะมีอยู่ประมาณจากรายงานที่เราได้รับเนี่ยมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
หกพัน ครัวเรือนที่ยื่นมารอบสองนะครับก็เป็นวงเงินที่ขอยืดออกไปอีกห้าสิบแปดล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างน้อยๆเราก็ถือว่ากองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยนะครับ
ได้ช่วยพี่น้องในพื้นที่นะคะท่านค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นสองเรื่อง
ค่ะ
นะครับที่ได้เล่าให้ฟังและในทำนองเดียวกันฮะเมื่อกี้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเนี่ยเรามีการตรวจสุขภาพทางการเงินตามหลักธรรมาภิบาลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สามพัน หมู่บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
กขคจก็เช่นเดียวกันครับก็มีเป้าหมายครับที่จะให้พี่น้องประชาชนอีก
ค่ะ
สามพัน หมู่บ้านนะครับที่เราจะต้องมีการประเมินนะครับตรวจสุขภาพเสร็จแล้วใน
ค่ะ
สามพัน หมู่บ้านของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยเราก็ยังมีเป้าหมายอีก ยี่สิบห้า ครัวเรือนต่อหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่จะส่งเสริมให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนนะฮะและทำนองเดียวกันฮะก็จะได้รับกิจกรรมที่เราจะต้องไปทำก็คือส่งเสริมการจัดตั้งกองทุนต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
อ่าครัวเรือนยี่สิบห้าครัวเรือน
อืมอ๋ออันนี้เป็นแบบต่อยอดไปอีก
ใช่ครับก็รวมทั้งสองกองทุนเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับในการที่จะก่อตั้งเป็นกองทุนต้นไม้แล้วก็เขาได้รับแหล่งเงินทุนเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ค่ะก็เป็นเพียงแค่อ่า สองกองทุน
ครับ
อ่าที่อยู่ในคำว่าทุนชุมชนที่จะก่อให้เกิดคำว่าธรรมาภิบาลเกิดขึ้น
ใช่ครับแต่ว่าก็อยากจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เรียกว่ากองทุนชุมชนแต่ว่ากองแต่ว่าเป็นการที่รวมตัวกันของคณะกรรมการกองทุนในชุมชนนะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เช่นกองทุนหมู่บ้านนะครับกองทุนเงินสัจจะ
ค่ะ ค่ะ
กองทุนสวัสดิการหรือกองทุนอะไรก็ตามแต่ที่มีเงินในชุมชนนะ
ค่ะค่ะ
บวกกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
ค่ะ
บวกกับกขคจที่ว่าไปเมื่อกี้
ค่ะ
คณะกรรมการพวกนี้คือคนสำคัญของคนในชุมชน กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีโครงการสำคัญเรียกว่าโครงการที่จะแก้ไขปัญหาภาวะหนี้สินของพี่น้องประชาชน
อ๋อค่ะ
นะครับโดยเราบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยตอนนี้ยิ่งรัฐบาล เจอปัญหาภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมีการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ
ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุนผ่านกองทุนต่างๆเยอะแยะทั้งสถาบันการ อีกมุมหนึ่งนะฮะมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีหนี้สินนะครับ
ค่ะ
และคนหนึ่งก็เป็นหนี้ในหลายกองทุนด้วยเป็นหนี้ในหลายๆสถาบันและหนักข้อเข้าไปอีกถึงขั้นฆ่าตัวตายถึงขั้นหนีเนี่ยก็ไปเป็นหนี้นอกระบบ
อืม ค่ะแล้วเรา
เนี่ยฮะก็เรากองกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะ
ในในในส่วนของของเราเนี่ยมีช่วยอะไรบ้าง
เจอปัญหาแบบนี้ก็เลยมีแนวความคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คณะกรรมการกองทุนชุมชนทั้งหลายที่เรียกว่าเป็นองค์กรการเงินชุมชนอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เราลองรวมตัวกันจัดตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดได้ไหม
ค่ะ
ที่เป็นเครือข่ายของกองทุนองค์กรการเงินชุมชนในชุมชนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มารวมตัวกันจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เป้าหมายก็คือว่า
ศูนย์นี้ทำอะไรคะท่าน
แก้หนี้เลยครับ
แก้อย่างไรคะ
<laughs> วิธีการง่ายๆเลยฮะเขาก็จะสำรวจภาวะหนี้สินของพี่น้องประชาชนในชุมชนก่อน
<laughs> ค่ะ
สำรวจเลยครับทุกหลังคาเรือนเลยนะครับไปเปิดใจกัน ถ้าเขาเป็นหนี้เป็นสินแต่ว่าเขาสามารถบริหารจัดการตัวเองได้
ค่ะ
อันนี้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าครัวเรือนไหนที่เป็นหนี้หลายๆสัญญาแล้วเริ่มเริ่มอาการคืออะไรฮะคุณสาวิตรี พอถึงเวลาที่จะชำระเงินกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็ไปเอาไปกู้
อีกกองทุนหนึ่งมาใส่กองทุนหมู่บ้าน
อ่า กู้ มาโปะกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
<laughs> พอถึงเวลาที่จะต้องไปใช้อีกกองทุนหนึ่งก็ไปยืมอีกกองทุนอย่างเงี้ยฮะเริ่มแล้วทีนี้ถ้าเกิดเป็นหนี้สถาบันการเงินอีกลามเข้าถูกยึด
มาโปะอ๋อ
หลักทรัพย์ที่เอาไปจำนองค้ำประกัน
ค่ะ ค่ะ
หรือหนักข้อเข้าไปอีกไปยืม นายทุน
ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์อ่าอันนี้ก็เกิดเรื่องเกิดราวเพราะฉะนั้นคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเนี่ยเขาเข้าอกหัวเข้าใจเนี่ยพอไปสำรวจครอบครัวพวกนี้และเห็นอาการอย่างที่ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
กู้วนกู้เป็น
ค่ะ
กู้หลายที่เป็นหนี้หลายทางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการศูนย์จัดการก็บอกเอางี้ได้ไหมคุณอยากปรับโครงสร้างหนี้ไหมคำว่าปรับโครงสร้างเนี่ยเราก็มีเมนูให้ครับคุณรวมสัญญา
ค่ะ
อ่าที่เราเรียกว่าหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาฮะคุณสาวิตรีเราก็จะบอกอ่าถ้าคุณเป็นหนี้อยู่สามกองทุนสี่กองทุนเนี้ย
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
คุณรวมสัญญาได้ไหม
ค่ะ
โดยโดยนะฮะคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเนี่ยเขาก็จะมาดูบ้านตัวเองแล้วฮะว่าหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคณะกรรมการศูนย์จัดการเนี่ยคือคนที่เป็นกรรมการในกองทุนการเงินต่างๆของหมู่บ้าน
ค่ะ
เขาก็จะรู้ว่ากองทุนออมทรัพย์มีเงินเท่าไหร่
ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านมีเงินเท่าไหร่กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนมีเงินเท่าไหร่กองทุนสวัสดิการมีเงินเท่าไหร่เงี้ยเขาก็จะมานั่งคุยกันว่าครอบครัวเนี้ยที่เป็นหนี้อยู่สามสัญญา
กองทุนก็อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะปรับโครงสร้างหนี้รวมหนี้สามสัญญานี้ เจ็ดหมื่น บาท
ค่ะ
อ่าสามสัญญารวมแล้ว
ค่ะ
เจ็ดหมื่น บาท กองทุนในหมู่บ้านกองทุนไหนที่จะไปซื้อหนี้ เจ็ดหมื่นบาทให้ก็คือพูดง่ายๆสมมุติว่ากลุ่มออมทรัพย์เนี่ยนะแข็งแรงมีเงินมากพอนะครับคณะกรรมการก็บอกงั้นกลุ่มออมทรัพย์นี่แหละเราก็จะเอาเงินไป
ค่ะ ค่ะ
ซื้อหนี้
อ๋อ
สามสัญญานี้เลยไปปิดหมด
ค่ะค่ะ
แล้วก็ให้ครัวเรือนนี้มาเป็นหนี้กับกลุ่มออมทรัพย์ที่เดียว
มาเป็นหนี้กับกลุ่มออมทรัพย์ก็คือจ่ายที่ที่เดียว
ถูกต้องครับและ
ก็จะมีแค่การถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยก็จ่ายที่ที่เดียว
แน่นอนฮะ ถูกต้องแล้วเงินต้นก็จ่ายลดลง
อืม ค่ะ
นะแต่อาจจะยาวขึ้นก็แล้วแต่มานั่งคุยกันคุณมีความสามารถที่จะผ่อนแทนที่จะไปผ่อนสามสัญญาเนี่ยเหลือที่เดียว
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเราก็บางพื้นที่บางหมู่บ้านเนี่ยบางศูนย์จัดการเนี่ยเขาก็ไปลดดอกเบี้ยให้
ค่ะ
แบบที่นครปฐมที่อำเภอกำแพงแสนเนี่ยครับใครที่ปรับโครงสร้างหนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับพอเข้าสู่กระบวนการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาปุ๊บ
ค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่กำแพงแสนเนี่ยลดดอกเบี้ยเลยเหลือร้อยละสี่โอ้จูงใจมากเลยครับเนี่ยก็แห่กันมาใช้บริการเยอะทีเดียวอันนี้ก็จากการทำงานผ่านไปประมาณสามปีเศษๆนะฮะคุณสาวิตรีเรามีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนอยู่เก้าร้อยยี่สิบสี่แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราช่วยคนประมาณเกือบ ห้าหมื่น ครอบครัวนะฮะ
นี่คือสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนเป็นภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนเลยนะคะ
ใช่ครับลดหนี้ปลดหนี้ ใช่ ใช่ครับ
ที่ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือในเรื่องของให้เงินทุนไปประกอบอาชีพ ทั้งที่เป็นทุนที่ทางชุมชนเขารวมกลุ่มกัน แล้วก็ทุนที่รัฐบาลได้สนับสนุนให้กับชุมชนนั้นๆนะคะ
ครับที่คุณสาวิตรีพูดเมื่อกี้นะครับผมต่ออีกนิดนึงลืมพูดไปนะครับนอกจากที่เราจะให้คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเขาปรับโครงสร้างหนี้หนึ่งคนเดินหนึ่งสัญญาแล้วเนี่ยรัฐบาลนะกรมการชุมชนก็สนับสนุนครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เงินลงไปที่ศูนย์จัดการนี้นะครับ
ค่ะ
เก้าร้อยยี่สิบสี่ แห่งเนี่ยสนับสนุนไปสามปีติดกัน
ค่ะ
ปีละ สี่หมื่น บาทรวมแล้วแสนสองเพื่อเอาไปตั้งกลุ่มอาชีพครับ
ค่ะ
คนที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยอยากมีอาชีพเสริม
อ๋อ
อาอาชีพเสริมตัวนี้ทำให้เขาลดรายจ่ายมีรายได้เพิ่มอยากจะเลี้ยงไก่เพิ่มอยากแล้วแต่เขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเนี่ยแล้วแต่ที่หมู่บ้านบ้านใครบ้านมันจะเอาไปทำอะไรเราก็มีเงินกองทุนให้นะครับตอนนี้เงินก็จะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนเองนะคะได้สนับสนุนให้นะคะสุดท้ายค่ะท่านอยากให้ท่านฝากอะไรเกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานของทุนชุมชนนะคะไปถึงพี่น้องประชาชนของเราด้วย
ครับก็เรียนผ่านคุณสาวิตรีนะครับไปยังพี่น้องประชาชนนะครับที่ฟังรายการอยู่ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่ต้องเรียกว่า โควิด สิบเก้า นะยัง ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะฮะอย่างวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าสู่ระลอกสามหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่ามันมันระระบาดไปทั่วตามคลัสเตอร์ต่างๆนะครับเมื่อระบาดอย่างนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับสภาวะเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อาชีพอะไรต่างๆที่เราเคยทำได้อย่างคล่องตัวเนี่ยนะครับมันก็ยากลำบากขึ้นนะครับหลายคนอาจจะต้องตกงานหลายคนท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องกลับไปที่ครอบครัวตัวเองนะครับคือภูมิคุ้มกันนะถ้าเรารู้จักออมเงินกันตั้งแต่ต้นนะครับอย่างน้อยๆช่วงที่เราเจอปัญหาภาวะวิกฤตเศรษฐกิจต่อเนื่องจากโควิด สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
เรามีเงินออม
ค่ะ
นะครับเราก็ยังพอที่จะ อยู่นะครับต่อสู้ได้แต่ถ้าเราขาดซึ่งการออมเนี่ยนะครับก็ลำบาก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าท่านยังไม่ได้เริ่มออมอ้าวแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาออมท่านก็ต้องกลับไปทบทวนตัวเองครับว่าทุกวันนี้เนี่ย รายจ่ายของเราเนี่ยยังมีอะไรนะครับที่เป็นการจ่ายไปในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นคงต้องช่วยกันลดแหละครับไม่อันนี้เราไม่มีใครช่วยใครได้รัฐบาลไม่สามารถที่จะเอาเงินไปแจกผ่านโครงการอะไรได้มากมายนะครับ
ค่ะ
ทั้งท้ายสุดพี่น้องประชาชนทุกคนต้องต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับและกรมการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยก็ลงไปสนับสนุนนะครับเรามีเมล็ดพันธุ์ผักแจกอย่างน้อยๆท่านปลูกผักพืชสวนพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์อยู่ในครอบครัวตัวเองเนี่ยก็เป็นการลดรายจ่ายนะครับอาจจะต้องประหยัดแบบ
ค่ะ ค่ะ
สุดๆนะครับแล้วก็เพื่อที่จะกลับมายืนยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะแล้วก็ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับแล้วก็เมื่อ ถึงที่เราพ้นภาวะวัคซีนอะไรได้ผลแล้วเนี่ยนะครับภาวะเศรษฐกิจกลับมาแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหวนกลับมานะครับแล้วก็เริ่มต้นจากการที่เราเริ่มอดออมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทเราก็มีกลุ่มออมทรัพย์หรือมีกลุ่มองค์กรการเงินต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับเริ่มต้นออมวันละนิดนะครับเราก็จะมีอนาคตที่มีหลักประกันหรือมีภูมิคุ้มกันที่ดีครับคุณจำแจมครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะคะท่านทรงพลวิชัยขัดคะนะคะเป็นอย่างสูงนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
เราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์
เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี